สบายดี สวัสดีค่ะทุกคน พบกับช่องสายอู สาวลาวอีกเช่นเก่าเช่นเคยนะคะทุกคนค่ะ ก็สำหรับคลิปวิดีโอนี้นะคะ อูก็จะพาทุกคนนะคะไปดูการเปรียบเทียบระหว่างประเทศลาวนะคะ กับประเทศเขมรนะคะ ปกติแล้วนะคะที่อูทำคลิปก็จะส่วนมากก็จะพูดถึงแค่ประเทศไทยกับประเทศเขมรนะคะ ทุกคน เดี๋ยววันนี้นะคะอูก็จะพาทุกคนไปดูนะคะ การเปรียบเทียบระหว่างประเทศลาวนะคะ ซึ่งเป็นประเทศของอูเองกับประเทศเขมรจะมีความแตกต่างอะไรกันยังไงบ้างนะคะ ทุกคนก็เดี๋ยวเราไปดูพร้อมๆกันนะคะ ครูก็ไม่ได้ดูมาก่อน แล้วก็ไม่ไม่รู้มาก่อนหรอกว่าประเทศเขมรแบบรู้ลึกนะคะ ว่าประเทศเขมรเขามีอะไรไม่มีอะไรหรืออะไรแบบดีการพัฒนาประเทศเขาเป็นยังไง คือก็ไม่ค่อยได้แบบดูนะคะ ทุกคนก็นั่นแหละเดี๋ยวเรามาดูพร้อมๆกันวันนี้ว่าประเทศลาวกับประเทศเขมรประเทศไหนจะมีของดีกว่ากันนะคะ ทุกคนค่ะ ก็ก่อนที่จะไปดูนะคะ ก็ต้องขออนุญาตเจ้าของคลิปนะคะสำหรับใครที่อยากจะดูคลิปแบบเต็มๆก็สามารถเข้าไปดูในช่องนี้ได้เลยนะคะ ทุกคนค่ะ แล้วก็อย่าลืมนะคะ ทุกคนถ้าใครนะคะ ที่เข้ามาดูคลิปอูแล้วก็ขอทุกคนนะคะ ที่จะกดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้อูด้วยนะคะ หรือว่าถ้าใครนะคะที่อยากจะสนับสนุนหรือ support อูเป็นพิเศษก็สามารถกดปุ่ม Super Thanks ได้เลยนะคะ ทุกคนค่ะ โอเคค่ะ ทุกคนงั้นเราไปดูกันนะคะ เพราะอูก็อยากรู้เหมือนกันว่าประเทศของอูจะมีอะไรด้อยกว่าประเทศเขมรหรือประเทศประเทศเขมรอะจะมีอะไรที่แบบด้อยกว่าประเทศลาวไหมอะไรอย่างเงี้ยทุกคนไปดูพร้อมๆกันเลยค่ะ
จะเกิดอะไรขึ้นถ้านำประเทศสาธารณรัฐประชาธิปไตยประชาชนลาว มาเปรียบเทียบกับราชอาณาจักรกัมพูชา แบบหมัดต่อหมัด แล้วใครจะชนะ
ไปดูกันค่ะทุกคน
งั้นวันนี้ เอส พี วาย มีสิบยกเปรียบเทียบลาวกับกัมพูชา ใครจะชนะ งั้นไปดูกันเลย ยกที่หนึ่งข้อมูลทั่วไป กัมพูชามีขนาดพื้นที่ หนึ่งแสนแปดหมื่นหนึ่งพันสี่สิบ ตารางกิโลเมตร ส่วนประเทศลาวมีขนาดพื้นที่ สองแสนสามหมื่นหกพันแปดร้อย
อืม
ตารางกิโลเมตรเรียกได้ว่าประเทศลาวมีขนาดใหญ่กว่ากัมพูชา
ประเทศประเทศลาวกว้างกว่านะคะทุกคน
ที่กัมพูชาใช้ภาษาเขมรเป็นภาษาราชการ ส่วนประเทศลาวก็มีภาษาลาวเป็นของตัวเอง กัมพูชาปกครองด้วยระบบรัฐธรรมนูญแบบรัฐสภา ส่วนประเทศลาวเป็นสาธารณรัฐระบบคอมมิวนิสต์พรรคเดียว กัมพูชาได้อิสรภาพในปี หนึ่งเก้าห้าสาม ส่วนประเทศลาวก็ได้อิสรภาพตั้งแต่ปี หนึ่งเก้าห้าสาม เมืองหลวงของกัมพูชาคือกรุงพนมเปญ ส่วนเมืองหลวงของลาวคือกรุงเวียงจันทน์ ยกที่สอง ประชากร กัมพูชามีประชากรราว สิบหกล้านห้าแสนแปดหมื่นคน
โอ้
ส่วนประเทศลาวมีประชากรราว เจ็ดล้านสี่แสนสองหมื่นห้าพัน คน
ถือว่าประเทศกัมพูชา
อายุขัยของผู้ชายกัมพูชา
เยอะมากๆนะทุกคน
หกสิบแปด ปี ประเทศลาว หกสิบเจ็ด ปี
อืม
อายุขัยของผู้หญิง
ลดกันแค่ปีเดียว
กัมพูชา เจ็ดสิบสาม ปี ประเทศลาว เจ็ดสิบเอ็ด ปี อายุเฉลี่ยของคนในประเทศกัมพูชา ยี่สิบหกจุดสี่ ปี ประเทศลาว ยี่สิบสี่ ปี อัตราการเกิดที่กัมพูชา
ประเทศลาวน้อยกว่า
สิบเก้าจุดแปดห้า ประเทศลาว ยี่สิบสองจุดสี่ห้า อัตราการเสียชีวิตที่กัมพูชา หกจุดสองสาม
โอ้
ที่ประเทศลาว หกจุดสามเจ็ด
ประเทศลาวเยอะกว่า
อัตราการย้ายถิ่นฐานที่กัมพูชา ลบสองจุดเจ็ด นั่นหมายความว่ามีคนย้ายออกมากกว่าย้ายเข้า ที่ประเทศลาว
อืม
ลบหนึ่งจุดหนึ่งเจ็ด นั่นหมายความว่ามีคนย้ายออกมากกว่าย้ายเข้า
ถือว่าประเทศลาวมีคน อ๋อ
ยกที่สาม คุณภาพชีวิต เสถียรภาพทางการเมืองที่กัมพูชา หกสิบ คะแนน ที่ลาว หกสิบแปดคะแนน
โอ้
สิทธิมนุษยชนที่กัมพูชา สิบแปด คะแนน ที่ประเทศลาว ยี่สิบคะแนน
โอ้ถือว่าประเทศลาวเยอะกว่า
คะแนนสุขภาพที่กัมพูชา ยี่สิบแปด คะแนน ที่ลาว สามสิบสามคะแนน
โอ้
ภูมิอากาศที่กัมพูชา ห้าสิบเอ็ด คะแนน ที่ประเทศลาว สี่สิบแปด คะแนน ค่าครองชีพที่กัมพูชา หกสิบหก คะแนน ที่ประเทศลาว เจ็ดสิบสาม คะแนน
โหถือว่าค่าครองชีพในประเทศลาวแบบ แพงกว่า
ยกที่สี่ เศรษฐกิจ ที่กัมพูชาใช้สกุลเงินเรียว ส่วนที่ลาวใช้สกุลเงินกีบ อัตราการว่างงานที่กัมพูชา ศูนย์จุดหกเปอร์เซ็นต์ ส่วนลาว หนึ่งจุดสามเปอร์เซ็นต์
โหถือว่าประเทศลาวเยอะกว่านะคะเนี่ย
อัตราเงินเฟ้อที่กัมพูชา สามสิบหกจุดหกสองเปอร์เซ็นต์ ที่ลาว สามสิบสามจุดสี่เก้าเปอร์เซ็นต์ รายได้เฉลี่ยต่อปีของคนกัมพูชาอยู่ที่ ห้าหมื่นสี่พันเจ็ดร้อยเก้าสิบเก้า
โหเยอะมากนะคะ
บาทต่อปี นั่นหมายความว่าตกเดือนละสี่พันห้าร้อยหกสิบหก
อ๋อต่อปีเหรอ
บาทต่อเดือน ส่วนรายได้เฉลี่ยของคนลาว แปดหมื่นหกพันเจ็ดร้อยเจ็ด บาทต่อป
ถือว่าประเทศลาวได้รับค่า
ี นั่นหมายความว่า เจ็ดพันสองร้อยยี่สิบห้าบาทต่อเดือน
อะไรล่ะได้แบบเงินเดือน เยอะกว่านะคะ
การทุจริตที่กัมพูชา เจ็ดสิบหก คะแนน แย่มาก
โอ้ โห
ส่วนที่ลาว หกสิบเก้า คะแนน แย่
ไม่ต่างกันนะ
ยกที่ห้า กำลังทหาร กองกำลังทหารที่กัมพูชาอยู่ในอันดับที่หนึ่งร้อยหกของโลก ส่วนกองกำลังทหารที่ลาวอยู่ในอันดับที่หนึ่งร้อยสิบห้าของโลก
โอ้ ถือว่าด้อยกว่านะคะทุกคนประเทศลาวด้อยกว่า
ทหารของกัมพูชามีมากกว่า หนึ่งแสนเก้าหมื่นหนึ่งพันสามร้อย นาย ส่วนทหารที่ลาวมีมากกว่า หนึ่งแสนสองหมื่นเก้าพันหนึ่งร้อย นาย ยกที่หก โครงสร้างพื้นฐาน ความยาวถนนที่กัมพูชามีมากถึง สี่หมื่นเจ็ดพันสองร้อยหกสิบสาม กิโลเมตร ส่วนลาว สามหมื่นเก้าพันห้าร้อยแปดสิบหก กิโลเมตร
อืม
สนามบินโดยสารที่กัมพูชา ห้า สนามบิน ที่ประเทศลาว แปด สนามบิน ยกที่เจ็ด โทรคมนาคม การโทรระหว่างประเทศของกัมพูชา บวกแปดห้าห้า ของประเทศลาว บวกแปดห้าหก โดเมนอินเทอร์เน็ตของกัมพูชา ดอท เค เอช ของประเทศลาว ดอท แอล เอ จำนวนโทรศัพท์บ้านที่กัมพูชา สี่หมื่นสองร้อยเก้าสิบหก ส่วนที่ประเทศลาว
โห
หนึ่งล้านสามแสนหนึ่งร้อยเก้าสิบห้า
เยอะมาก
โทรศัพท์มือถือที่กัมพูชา สิบเก้าล้านแปดแสนเก้าหมื่นเก้าพันเจ็ดร้อยเก้าสิบ เครื่อง ที่ประเทศลาว สี่ล้านแปดแสนสองหมื่นสองพันเก้าร้อยเจ็ดสิบสามเครื่อง
ถือว่าน้อยกว่าเพราะว่าเอ่อประชากรที่
ผู้ใช้งานอินเทอร์เน็ตที่กัมพูชา
เขมรก็เยอะกว่านะ
สิบสามล้านเจ็ดหมื่นสองพันหนึ่งร้อยห้าสิบ คน ส่วนที่ประเทศลาว สี่ล้านหกแสนสามหมื่นห้าร้อยสามสิบห้า คน
อืม
ความเร็วอินเทอร์เน็ตของกัมพูชาโดยเฉลี่ยอยู่ที่ สามสิบสี่จุดหกห้า เมกะไบต์ อยู่ในอันดับที่ หนึ่งร้อยยี่สิบแปด ของโลก
อ๋อ
ส่วนของประเทศลาว สี่สิบสองจุดสี่แปด เมกะไบต์ อยู่ในอันดับที่ หนึ่งร้อยสิบหก ของโลก ยกที่แปด ระบบการรักษาพยาบาล ที่กัมพูชาเตียงโรงพยาบาลต่อ
หนึ่งพันคน
ตกอยู่ที่ ศูนย์จุดเก้า ที่ลาว หนึ่งจุดห้า แพทย์ต่อ หนึ่งพัน คนที่กัมพูชา ศูนย์จุดหนึ่งเจ็ด ที่ลาว ศูนย์จุดห้า จำนวนผู้สูบบุหรี่ที่กัมพูชา ยี่สิบเอ็ดจุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ ส่วนที่ลาว สามสิบเอ็ดจุดแปดเปอร์เซ็นต์ ยกที่เก้า ภาษาพื้นเมือง ที่กัมพูชา ภาษาเขมร ภาษาเวียดนาม ภาษาจีน ภาษาจาม และภาษาอื่นๆ ที่ประเทศลาว ภาษาลาว ภาษาเขมร ภาษาไทย และภาษาลาวซอง ยกที่สิบ ศาสนา ที่กัมพูชา ศาสนาพุทธ อิสลาม
ศาสนาฮินดู
ศาสนาคริสต์และอื่นๆ ที่ลาว ศาสนาพุทธ ศาสนาคริสต์และอื่นๆ
ค่ะทุกคนค่ะก็จบลงไปแล้วนะคะสำหรับคลิปนะคะทุกคน ก็มีที่แบบประเทศลาวเอ่อดีกว่าบ้างมีประเทศลาวที่แบบด้อยกว่าบ้างก็ปะปนกันไปนะคะทุกคนก็เอ่อสิ่งที่เอ่ออย่างหนึ่งนะคะที่โอสังเกตเห็นก็คือ ประเทศเขมรนะคะมีเนื้อที่ของประเทศน้อยกว่าประเทศลาวแต่ว่ามีประชากรที่มากกว่านะคะซึ่งประเทศลาวนะคะมีประเทศเนื้อที่ประเทศมากกว่าแต่มีประชากรที่น้อยกว่านะคะก็อันนี้ก็ถือว่าประเทศเขมรก็ มีประชากรเยอะเยอะมากกว่าประเทศลาวนะคะแล้วก็ ที่ประเทศลาวนะคะก็มีเงินเดือนนะคะหรือว่ารายได้ ต่อปีที่มากกว่าเขมรซึ่งในขณะเดียวกันนะคะประเทศลาวก็มี ค่าครองชีพนะคะที่มากกว่าเขมรเหมือนกันนะคะทุกคนก็มี ที่แบบมีแตกต่างกันไปนั่นแหละนะคะทุกคนก็นั่นแหละค่ะค่ะอันนี้ก็จะเป็นการเปรียบเทียบคร่าวๆนะคะทุกคนสำหรับประเทศลาวก็แล้วก็ประเทศเขมรนะคะสำหรับใครนะคะที่เข้ามาเห็นคลิปนี้นะคะรู้มีความรู้สึกอะไรยังไงนะคะก็หรือมีความคิดเห็นอะไรยังไงก็สามารถคอมเมนต์มาได้นะคะคอมเมนต์มาพูดคุยกันได้นะคะก็สำหรับคลิปนี้นะคะต้องขอบคุณทุกคนมากๆที่รับชมคลิปของอูจนมาถึงตอนนี้นะคะขอบคุณทุกคนมากๆที่เป็นกำลังใจให้อูมาโดยตลอดนะคะคืออูดีใจมากๆที่ เอฟ ซี ยังคงเป็นกำลังใจยังคอมเมนต์ให้กำลังใจอูมาโดยตลอดนะคะแล้วก็ขอบคุณทุกๆการติดตามขอบคุณทุกๆการ support นะคะทุกคนสำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะบ๊ายบาย